รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือเมืองไทยดีๆครับเรามาอยู่ในบรรยากาศที่เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยของรายการนะครับเราผูกพันกับที่นี่มากงานหนังเมืองแคนนะฮะครั้งนี้เป็นครั้งที่เก้าแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความน่าสนใจของปีนี้เป็นอย่างไรแน่นอนฮะวันนี้ผมอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดรนิยมวงศ์คงคำครับผู้จัดงานนี้ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ๊อฟ
ครับผมโอ้โหเดินทางมาครั้งที่เก้าแล้วฮะ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
ครับผม
เร็วเลยนะ
มันรวดเร็วแล้วมันก็รู้สึกว่าเราได้เปิดประสบการณ์ที่นี่ในทุกๆปีเป็นหมุดหมายสำคัญว่า งานใหญ่ๆของเมืองขอนแก่นต้องมีงานนี้ฮะเกิดขึ้นในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะครับอาจารย์ครับในครั้งที่เก้านี้ทีเด็ดของเรามีอะไรบ้างครับผม
เอ่อ ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันโตมันโตขึ้น
ครับ
ความจริงมันเริ่มจากแค่การรวมรวมรวมกลุ่มของคนรักหนังเท่านั้นแหละอีสานรักหนุ่ม
ฮะ
แล้วก็ฝั่งสปปลาวเราก็ตั้งชื่อเพื่อให้มันมันได้ทั้งไทยและลาวเทศกาลหนังเมืองแคน
ครับ อืม ครับผม
ไม่ใช่ขอนแก่นอย่างเดียวนะเป็นเทศกาลหนังเมืองแคน นั้นความเป็นเทศกาลหนังเมืองแคนหลักๆก็คือ เป็นพื้นที่เปิดโอกาสให้คนรักหนังเข้ามาเรียนรู้มาต่อสู้กันเพื่อที่จะแย่งชิงโอกาสอะไรนะเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเราก็เล็กๆอ่ะเอาเฉพาะในอีสานกับลาวก็แข่งกันเองตอนหลังมันเริ่มโตขยายขึ้นเป็นระดับชาติ
ครับ ฮะ ฮะ ครับ ครับ
และทุกวันนี้มันเป็นอินเตอร์
และ นานาชาติแล้วครับ
มันเป็นนานาชาติแล้ว
พูดไปยิ่งขนลุก
มหัศจรรย์มากเราคิดว่ามันมันน่าจะตายตั้งแต่
ครับผม ครับ
คือเอาว่างบสนับสนุนเราก็ไม่พูดถึง
ครับ
มัน มันลำบากมาก
มันหลายเรื่องมาก
แต่ทุกวัน ทุกวันนี้มันก็ ทุกคนก็มองเห็นความสำคัญมันก็ทำให้เราได้ทำขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ครับผม ครับ อุปสรรคเยอะมากนะครับงบประมาณอย่างที่ท่านอาจารย์บอก
ท้อบางทีก็ท้อ
ฮะไหนจะโควิดอีกแต่เรายังเรายังเดินต่อได้
ไม่หยุดไม่หยุดว่าครั้งที่หก
โอ้โห
ครั้งที่หกแม้ในยามโควิดเราก็ยัง
เราก็ปรับตัว
เราก็ไม่หยุดเราปรับตัวเอาครับ
ครับอืม จนมาถึงครั้งนี้คำว่านานาชาติครับ ความหมายของคำว่านานาชาติในงานขอนแก่นฟิล์มของเรานี่คืออะไรฮะ
คือเดิมตั้งแต่ตั้งเท้าความไปแล้วเนาะเราต้องการที่จะสร้างรากว่าทำศิลปะเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์ให้มันเกิด
ครับ ครับผม
ความเข้มแข็ง แต่ข้อที่จริงก็คือเมื่อเราเคาะอะไรที่มันไปถึงหู
ฮะ
ไม่น่าเชื่อปีนี้ก็คือพี่วิทยา พี่วิทยาเป็นคนไทยน่าจะคนเดียวที่แสดงหนังฮอลลีวูดกว่าเจ็ดสิบเรื่อง
อ่า
ท่านมาในครั้งนี้ด้วยทำไมท่าน้มาท่านบอกว่าผมได้ยินเทศกาลหนังเมืองแคนมานานแล้ว
โอ ครับผม
ก็ได้เฝ้าดูว่าผมจะได้มีโอกาสไหม อันนี้คือตัวอย่างหนึ่ง
ครับ
เราเราไม่รู้ว่าเราเรามีกระแสขนาดนั้นแต่เมื่อเราเปิดตัว
อืม
พอเปิดตัวนานาชาติทุกคนมาบอกเลยว่าฟรีไม่มีค่าตัวขอให้ได้มาช่วยดูแลค่าเครื่องบินแค่ขอนแก่นกรุงเทพ
ครับ
นอกนั้นจากฮอลลีวูดจากอินเดียบอลิวูดจากใครต่อใครก็ก็พรั่งพรูเข้ามา
โอ้โห
แต่เราก็เอ้ยเงินยังไม่เยอะก็เอาเอาเท่าที่มาก่อนปีนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จที่เราตื่นตาตื่นใจคือถ้ามีเงินเอาตรงๆแม่งซื้อได้มันซื้อได้แหละ
ครับ ครับ ครับ
แต่นี่มาด้วยหัวใจ
หัวใจจริง
หัวใจแล้วก็ตื่นเต้นกับเทศกาลหนังเมืองแคนซึ่งเขาติดตามทางที่ไหนก็ไม่รู้โซเชียลทุกวันนี้มันก็ไปไกลมากครับ
ๆครับ อืม ครับผม มีคอนเซปต์ในปีนี้ว่า Can Do ฮะ มาจากอะไรครับผม
ปกติอย่างที่บอกอะว่าเราเราเริ่มจากอีสาน
ครับ
บางทีคอนเซปต์ก็แซ่บ
อ่ะ
บางทีก็หวีดสยองอีสาน
ครับครับ
ก็เป็นคอนเทนต์ในแบบบ้านๆเรา
ครับผม
ในบ้านๆเราแต่เมื่อเราขยายเป็นครั้งแรกโดยเฉพาะครั้งที่เก้าเนี่ย เราก็ใช้คำว่า can do
ดูอินเตอร์จริงๆนะฮะ
ดูอินเตอร์แล้วแล้วเราก็กระจายไปหลายๆที่ที่เมื่อเมื่อดูพลังแล้วเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
เมื่อดูพลังแล้วเขาเขาก็ get idea มันคุณทำได้ทุกคนทำได้
อืม ครับ
ทุกคนมาได้ทุกคนเข้ามามันมันเหมือนเป็นกำลังใจให้ให้กับคนถิ่นอื่นต่างประเทศปีนี้ก็อยากจะบอกว่านอกจากอีสานและลาวก็มีเวียดนามมีอินโดนีเซีย
ครับ ครับ
ที่มาประกวดนะ
ครับ
มันต้องแยกว่าหนังที่ประกวดจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ปีนี้เนี่ยเรามีถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดทีมทีมละห้าคนคูณเข้าไป
โอ้โห
แล้วต้องบินมานะ
ครับ
มาฟังเพื่อจะดูว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดทีมเนี่ยเราเอาแค่ยี่สิบทีมเพื่อจะเดินต่อมาถึงวันนี้
หัวกะทิเนื้อเนื้อเน้นเน้น
อันนี้คือความยิ่งใหญ่ของมัน
ครับผม
Can do
Can do
ทุกคนทำได้ทุกคนทำได้มาเลยใครคิดว่าตัวเองทำได้มา
ครับ ครับ แล้วเป็นคำพ้องเสียงเหมือนเป็นแคนบ้านเราด้วย
เราเราเราคิดนะ
ความตั้งใจเลยนะฮะ
เราเป็นความตั้งใจเลยเทศกาลหนังเมืองแคน
ครับผม
Can do Can do มันเป็นครั้งแรกที่เราส่งไปยังนานาชาติแล้วเพื่อให้เขามันเป็นของเสียงพ้องเสียง
ฮะ ครับ ครับผม
Can do เมืองแคน
ครับ
Can do
นี่คือสีสันในงานนะฮะ แล้วเรามองก้าวต่อไปครับกับแนวโน้มของหนังไทย หรือถ้าเราจะสโคปชัดลงไปอีกนิดนึงก็คือหนังอีสานบ้านเรา ในปีหน้าแนวโน้มเป็นไงฮะอาจารย์
คือเทศกาลหนังเมืองแคนเนี่ยเราเราเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าเราไม่ได้ทำมาเล่นกูไม่ได้มาเล่นๆไม่ได้ทำเล่นๆ
ครับผม
เพราะนั้นการประกวดเนี่ยมีเป้า เมื่อปีที่แล้วเราเลือกผู้ชนะ
ครับ
ห้าคนที่ดีที่สุดจากแปดครั้ง
อ่าจำได้ครับ
เราได้ห้าคนเนาะ
อ่า
แล้วเราก็มามัดรวม
ครับ
ทำหนังสั้น ตอนนี้ถ่ายทำเสร็จแล้ว
อืม
หวังว่ามันจะถูกพัฒนาให้เป็นหนังฉายลง
ครับผม
ตอนนี้ถ่ายทำเสร็จแล้วหนังผมบอกเลยว่าโปรดอดใจรอนี่คือผลผลิตนี่คือ Impact ที่มาจากเทศกาลหนังเมืองแคน
ครับ
ให้สมกับที่ว่าเราไม่ได้ทำเล่นๆมันจะสร้างคนเข้าสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ได้จริง
อืม ฮะ
ปีนี้ก็เช่นเดียวกันปีนี้มันตั้งร้อยกว่าทีม
ครับผม
เพื่อที่จะมาบอกกูไม่มาเล่นๆกูไม่ทำเล่นๆ
ครับ
กูจะเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมภาพยนตร์อันนี้คือเสน่ห์ของเทศกาลหนังเมืองแคนและทุกครั้งเนี่ย เราก็ประกาศหาคนที่รักหนัง
ครับผม
ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มอินดี้
อา
มีเงินน้อยแต่อยากทำมีใจใหญ่แต่ไม่มีงานทำไม่มีเงินทำ
ครับ
ทำไงเราก็เป็นที่ปรึกษาเราก็ให้คำปรึกษาใครก็ตามที่
อืม
รักอยากจะทำหนังเหมือนคายอ้อเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
คายอ้อบอสโจเนี่ยเขาก็อยากจะทำหนังแต่เขาก็ไม่มีประสบการณ์เขาเดินมาที่นี่เขาก็ได้ประสบการณ์
ครับ อืม ครับ
แล้วเขามาแถลงข่าวที่นี่
ครับ
หนังแถลงข่าวเมื่อปีที่แล้วมีคายอ้อมีนาคาวตารมีพระไม้มีสี่ขมัง
ครับ
เพื่อที่จะมาเขาเรียกมานำเสนอปีนี้ถึงไหนแล้ว
ครับผม
แล้วก็ประกาศว่า coming soon เร็วๆนี้ได้ดูแน่นอน
ครับ อา
แล้วปีนี้ก็จะมีคนรักหนังที่เป็นอินดี้มีหัวใจแต่ไม่มีเงินมันต้องหัวใจมาก่อนแล้วก็หาโมเดลช่วยกันคิดว่ามีการ
ครับ
<coughs> ลงหุ้นลงขันใดๆอย่างไรว่ามาก็ปีนี้มีถึงหกเรื่องด้วยกัน
ครับผม อ่า ก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ ส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ข้างหลังนี้นะครับ หนังที่กำลังจะเข้าฉายอย่างพระไม้ของอาจารย์เนี่ย มีกำหนดแล้ว
มีกำหนดแล้วครับพระไม้เนี่ยมีกำหนดในเดือนมีนา
ครับผม ครับ
มีนาตอนนี้ อยู่ในระหว่างเข้าแลบ
ครับ
แล้วก็ถ่ายเพิ่มนิดหน่อยเนื่องจากว่า หนังเรามันเป็นหนังที่ต้องใช้ ซี จี เยอะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น ซี จี ที่มีพลังที่สุดในเวลานี้มันเอไอ
ต้องพิถีพิถัน
เอ ไอ มันมา
ครับผม
พอ เอ ไอ มาเราจะใช้ เอ ไอ อย่างชาญฉลาดยังไง
ครับ
เพราะบอกเลยว่าหนังพระไม้เนี่ย เป็นการนำ เอ ไอ เข้ามาประยุกต์เพื่อให้มันสมจริงสมจัง
ครับผม
และที่สำคัญคือมันประหยัด
อา
ร้อยบาทเนี่ยถ้าเราเราทำร้อยบาทเราเราได้แค่นิดเดียว
ครับ
แต่ถ้ามีร้อยบาทแล้ว เอ ไอ มาเราจะขยายไปไม่รู้กี่เท่า
อื
มันมันประหยัดมากแล้วมันก็ได้ไอเดียมันได้ทุกอย่างการเขียนบทเราเสร็จแล้วแหละแต่เมื่อถ่ายเราเราถาม
ครับ ครับ
เอ ไอ
ครับ
มันก็มันก็ทำให้เกิดความเข้มแข็งระมัดระวังมากขึ้น
ครับ
ทุกขั้นตอนตั้งแต่ pre production production แม้แต่ post
ครับผม
เอ ไอ เข้ามามีส่วนสำคัญ แต่สุดท้ายเราคุม เอ ไอ นะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่หนัง เอ ไอ นะ
ครับ
เราคุม เอ ไอ ให้มันอยู่ในร่องในรอยของเรา
อืม สุดท้ายการตัดสินใจอยู่ที่มนุษย์อยู่ดี
มนุษย์อยู่ดีมนุษย์ต้องมี
ครับผม
power มีอำนาจควบคุม
ในงานปีนี้ก็คุยถึงเรื่อง เอ ไอ ด้วยว่าจะนำมาใช้ประโยชน์ในวงการ
เอ ไอ can do
ภาพยนตร์อ่า
อ่า
เอ ไอ can do เลย
เรามีการเสวนาและคนที่มาเสวนานี้
ครับ
ก็คนที่กำลังทำหนังอยู่เดี๋ยวนี้แหละ
ครับ
พี่ปรัชญาปิ่นแก้ว ทุกคนจะเห็นว่าแกเจ็บจริง ไม่ใช้สลิงมาก่อนแล้วเจ็บจริง
ฮะ
เจ็บจริงมาก่อน ตอนนี้ว่ากูไม่เจ็บ
เป็นของเดิมแล้ว คราวนี้ เอ ไอ มาช่วยเจ็บแล้ว
เอ ไอ มันมหัศจรรย์มาก
อ่า
มึงอยากลอยมันก็ลอยได้ blue screen ไม่สำคัญแล้ว
ครับ
มึงอยากไปไหนมันฉากในโลกใบนี้มาอยู่ใน เอ ไอ เหมือนประหนึ่งว่าเราไปหน้าเหวหน้าผาใดๆมันทำได้หมดเลย
ครับผม ครับไม่มีอุปสรรคแล้วในโลกภาพยนตร์
ไม่มีอุปสรรคแล้ว เราไม่ต้องไปจ้างเดินทางแพงๆ ไม่เอ
ครับ
ไอ มันตอบสนองเราหมดแล้วเหมือนจริงมาก
ครับผม
ผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
เอ ไอ มันเข้ามาแล้ว
ครับผม
ครับ
นี่นะฮะนี่คือมุมมองนะครับในการจัดงานแบบภาพรวมครับครั้งที่ เก้า ของหนังเมืองแคนนะครับ โดยท่านรองศาสตราจารย์ดรนิยมวงศ์คงคำนะครับ ที่มาแชร์ประสบการณ์ให้เราได้ฟังกันในวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ยินดีและเป็นเกียรติมากนะครับที่วันนี้ผมจะได้พูดคุยกับแขกรับเชิญของผมคนนี้นะครับ ท่านเป็นทุกๆอย่างครับในวงการภาพยนตร์ไทยของเรานะฮะไม่ว่าบทบาทของการเป็นผู้กำกับภาพยนตร์นักเขียนบท หรือว่าผู้สอนการแสดงและอื่นๆอีกมากมายครับ ท่านนี้ครับ คุณสืบบุญส่งนาคผู้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมฮะ
<laughs>
ขอทราบความประทับใจก่อนที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมครับ ในการที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของงาน หนังเมืองแคนเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วฮะ
อ๋อ โอ้มาหลายครั้งแล้วฮะมาหลายครั้งแล้ว
มาหลายครั้งครับผม
คือเริ่มต้นเนี่ยเราเรากับอาจารย์นิยมเรา เราใจวัดใจ
ครับ
<laughs> ใจวัดใจ
ครับผม
แล้วเราก็เห็นว่าอาจารย์นิยมหรือโครงการเนี้ยโครงการแก่นฟิล์มค่ายหนังเนี่ย
ฮะ
มีประโยชน์กับคนรุ่นใหม่กับวงการ
ครับผม
ในฐานะอยู่ที่ local นะอยู่ต่างจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
ครับ
มันมีประโยชน์ส่วนกลาง โดยโดยภาพรวม นั้นเราเราไม่ว่าเราจะติดภารกิจแค่ไหน เราก็ต้องมาช่วยแก
ครับ
ใช่ไหมมาอย่างอื่นไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวผลประโยชน์ไม่เกี่ยวไอ้เงินทองอันนี้ต่างๆนานา
เมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ได้พูดคุยกับท่านอาจารย์นิยมนะฮะท่านยืนยันแล้วว่ามาด้วยใจจริงๆไม่รับค่าตัวใดๆนะครับมองเห็นความสำคัญอะไรของงานนี้ครับ
นะครับ ก็ผมรู้สึกว่าพื้นที่นี้มันเป็นพื้นที่แห่งการสร้างคนนะ
ครับผม
นอกจากความสนุกของคนทำงานแล้ว
ฮะ
นอกจากวิสัยทัศน์คนทำงานแล้ว
ครับ
คือวิสัยวิสัยทัศน์จะมันจานแกแกกว้างไกลมากนะแกแล้วพยายามจะเอา
ฮะฮะฮะ
local เป็นอินเตอร์นะเอา local เป็น
ครับผม
global ให้ได้เนี่ยนี่นี่ซึ่งกระดือซึ่งมันต้องมีกระบวนการทำเป็นขั้นเป็นตอนใช่ไหม
ครับ อืมใช่ครับ
และกระบวนการสำคัญคือการทำต่อเนื่อง
ครับ
ตอนนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วแปดเก้าแล้ว
ใช่ครับ
มันจะมีสิบ สิบเอ็ดยันร้อยแล้วเชื่อไหมสิบ
อืม
สิบเอ็ดยันร้อยมันจะมีคนคนเกิดใหม่กี่คน
ครับ
คนทำหนังจะมีคุณภาพพัฒนากี่คน
อืม
เห็นไหมมันนับจำนวนไม่ได้ นั้นเราต้องช่วยกันใช้คำนี้นะครับ
ครับ อืมแล้วพี่สืบมองว่านะครับ การที่ได้มาเห็นเนี่ยคนรุ่นใหม่ทั้งทั้งในรูปแบบของนักศึกษา
อืม
อ่าทำหนังสั้นมาอ่าเรียกว่าประชันกันหรือว่า คนทำหนังที่เป็นคนทำหนังอินดี้นะครับมารวมตัวกันอยู่ในตรงนี้เนี่ยบรรยากาศตรงนี้มันมันมันบอกอะไรกับหนังไทยฮะ
ก็บอกว่าจริงๆแล้ว วงการหนังไม่ได้ไม่ได้จำกัดอยู่ที่กลางกรุงเทพ
อืม
ไม่ได้อยู่ที่ส่วนกลางจริงๆแล้วประเทศไทยทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ครับผม ครับ
มันก็เป็นพื้นที่ได้เหมือนกัน
ทำหนังจากตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้
ครับผม
เรื่องทำหนังนี่มันคือมันทำได้ทุกที่ทุกเวลาอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
อืม
เราก็ต้องทำให้ถูก <laughs> ทำให้ถูกทำเพื่ออะไรบางอย่าง
ครับ
และก็ทำให้ถูกหมายความว่าไงเราก็ต้องมีกระบวนการที่ถูกต้องที่จะสร้างคนเรามีจุดประสงค์ที่ชัดเจน
อืม ครับ
เรามีเรามีวิธีการที่ทำให้คนพัฒนาจริงๆไม่ใช่ว่าทำเอามันนึกออกไหม
ครับผม ใช่ครับ
ได้ไหมนั้นแล้วก็ไม่ใช่ทำเพื่ออวย
อืม
อวยที่นั่นที่นี่อวยสถาบันนั้นอวยสถาบันนี้เราต้องทำเพื่ออะไรเพื่อถ่ายทอด
อา ครับ
อะไรบางอย่างจริงๆที่เป็นประโยชน์สังคมกับโลก
อืม ต้องให้คุณค่า
ต้องให้คุณค่ากับมัน
อืมครับผม
ใช่ไหมครับจริงๆผมอยากจะบอกว่าพื้นที่ทุกพื้นที่
ครับ
ทุกจังหวัด
ครับ
แม้กระทั่งชุมชนและหมู่บ้านของทั้งหมดในประเทศนี้
ฮะ
มีเรื่องราวเต็มไปหมด
อ่า รอที่จะเล่าอยู่
มีเรื่อง มีเรื่องราวที่น่าจะเล่าที่ที่ดีมากนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันไม่เคยมีใครมองเห็นมันไม่เคยมีใครหยิบไปเล่า
ครับ ฮะ อืม อือฮึ
มันไม่มีเคยมันไม่เคยมีใครให้โอกาส
ครับ
ในคนในนักเล่าเรื่องทั้งหมดไปเล่าจริงๆ
อ๋อ
ผมมาที่นี่ครั้งนี้นะไม่ใช่บทบาทคณะกรรมการ
ครับ
หรือผู้ผู้ทรงความรู้
ครับ
ที่ตัดสิน
ครับ
ที่บิวเด็กๆแต่แต่ผมในฐานะนักแสดง
อืม
นะผมสวมหมวกนักแสดง
ครับ
สวมหมวกนักแสดงแล้วก็เขาก็จับฉลากให้ผมไปเล่น
ครับ
ในฐานะตัวเอกอะไรเงี้ยเป็นหนังสั้นห้านาที
ครับผม
อ่าอันก็ก็ก็สนุกดี
ครับผม
ได้ไปคลุกคลีตีโมงกับคนรุ่นใหม่ไปเดินทางเดินทางถ่ายทำไปต่างจังหวัด
ครับ ครับ
นงนอนค้างกันเห็นปัญหาเด็กๆเห็นศักยภาพเด็กๆก็แชร์กันไปช่วยเหลือกันไป
ครับ ครับโอเคแหละ ครับ แน่นอนว่าพี่สืบจะต้องเล่นตามบทบาทตามที่น้องเขาเขียนสคริปต์มาให้ แต่ว่าในขณะเดียวกันเรามีคำแนะนำสะท้อนกลับไปยัง ยังกองแต่ แต่ละกองที่พี่สืบได้ ได้ ได้สัมผัสไหมครับ?
เออมันเราก็ต้องดูว่าจังหวะโอกาสเหมาะสมหรือเปล่าไม่ใช่ว่าจะไปก้าวก่ายเขา
อา ครับผม
นะเพราะเขาก็เขาก็เป็นคนทำหนังเราก็ต้องต้องให้อิสระเขาให้เกียรติเขาเพราะมันเป็นช่วงเวลาการเติบโตของเขา
ต้องให้อิสระ ครับ ครับผม
การเรียนรู้ของเขา
ครับ
เพียงแต่ว่าเราก็จะชี้ว่าถ้ามีจังหวะนะถ้ามีจังหวะผมจะปณิผมจะมาจะผมจะระมัดระวังตรงนี้มากว่าไปก้าวก่ายเขาหรือเปล่า
อือฮึ ครับ ครับ
ต้องดูจังหวะโอกาส
ครับ
ใช่ไหมผมจะถามเขาก่อน
ครับ
ในที่ผมไปคลุกคลีเรื่องเป็นฐานะนักแสดงนะ
ครับผม
เนี่ยในฐานะนักแสดงเนี่ยผมจะถามมาก่อนว่าคิดอะไรอยู่
อา
คิดยังไงกับเรื่องนี้
ครับ
อยากจะเล่าอะไรอยากจะแชร์อะไรอยากจะถ่ายทอดอะไรซีนนี้คิดภาพเป็นยังไงเหรอ
ครับ
<laughs> ก็จะว่าผมถามมาก่อนเขาก็จะเล่ามาเขาก็จะเล่ามาเขาจะเล่ามาเสร็จปั๊บเราก็จะเห็นปัญหาแล้ว
อ๋อ ครับ ฟังจุดประสงค์ของเขาก่อน
ใช่ฟังเขาก่อนเน้นคือฟังเขาก่อน
อืม ครับ
เราอย่าเพิ่งเพลี่ยงพล้ำเข้าไปแนะนำเขา
โอเค
เพราะเขาเป็นมนุษย์เขาเป็นคนเขาเป็นคนทำหนังที่มีที่มีอัตตาอัตตาเขาเขามีวิสัยทัศน์เขามีมุมมองเขาเองงั้นต้องระมัดระวังมากๆ
ครับ ครับ อา ครับ ครับผม
แต่เมื่อฟังแล้วเราก็บอกว่ามันมีอีกอันนึงนะที่น่าจะทรงพลังกว่านี้
ครับ
ที่ทำให้น้องมันดีขึ้นเลย
อ๋อ
นี่หรอ
โอเค
แล้วแล้วเราบอกว่าลองคิดดูนะ
ครับ เลือกก็ได้ หรือไม่เลือกก็ได้
หรือ
ไม่เป็นไร เสนอทางเลือก
ให้โอกาสเขาแต่ส่วนใหญ่เขาก็เลือกเพราะว่ามันดี
จริง
มันดีมันรักษาสิ่งที่เขาคิดไว้และมันทำให้มันดีขึ้นอีกนี่ไหมเขาก็เลือกโอเคเมื่อเลือกปั๊บเราก็ทำงานด้วยกันได้ในฐานะเราเป็นมืออาชีพ
ๆ ครับ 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 ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
เออแล้วเราก็ทำให้เขาดูเลยอ่ะซีนนี้บางทีผมบอกว่าบางซีนนะผมบอกว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนนะ
ครับ เอ่
<laughs> ฉากนี้ผมจะเล่นอย่างนี้นะ
อ ครับซื้อไหม?อา
ผมก็เดินเข้ามาเออเมื่อโอเคไหมซื้อไหม
ครับ
ซื้อครับอาจารย์วางบล็อกวางมุมกล้องเลย
อา
เขาก็ไปหามุมกล้องเห็นไหม
ครับ
แทนที่เขาจะไปปักมุมกล้องก่อน
ครับ
ปักกล้องก่อนแล้วค่อยให้เราลง
ครับ
ให้เขาเข้าฉาก
ครับ
เราทำให้เขาเห็นเนี่ยเขาจะเก็ตเลย
อืม
เขาจะรู้ว่าจะเล่ายังไงเลยเห็นไหมอันนี้คือเราทำงานร่วมกัน
ครับ อืม
ทำให้เขาคิดดีขึ้น
ครับ
ไม่ใช่แย่ลง
ครับผม
เห็นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ในส่วนของภาพรวมของงานนะผมมองว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่แห่งการ
ครับ
challenge
อืม
ท้าทายความเป็นคนทำหนังคนเล่าเรื่องของเยาวชนคนหนุ่มสาว
ครับ ครับผม
เพียงแต่ว่า ข้อเสียของสถานที่นี้คือยังไม่ educate
อือฮึ
คือกระบวนการทำงานดีแล้ว
ครับ
ท้าทายชีวิตเขาดีแล้วแต่ยังยังไม่ educate พอไปว่าต้องให้ความรู้ ให้ความรู้ ให้ความรู้เขาเพิ่มเติมด้วย
ครับ
เพื่อเขาจะได้พัฒนาเชิงความคิด
อืม
แทนที่จะพัฒนาทักษะฝีมืออย่างเดียว
ครับผม
นึกออกไหม
ครับ
ทั้งนามธรรมและรูปธรรมต้องผสมผสานกันไปงั้น
ครับ
เด็กที่สร้างจากค่ายนี้จาก จากเทศกาลนี้จะเติบโตเร็วกว่านี้แต่ตอนนี้คือเขามาทำอย่างเดียว
อืม ครับ
มาทำในเวลาจำกัด
ช่วงเวลามันน้อยไป
เวลาน้อยไปแล้วมันทำให้ทำให้เขาทำได้แค่ไหนทำได้แค่เอาตัวให้รอดนึกออกไหม
ครับ อา <chuckles>
เขาแค่เอาความสามารถที่มีอยู่ทั้งหมดมางัดตรงนี้แต่ว่าไม่ได้เติบโต
ครับ
ในเชิงความคิด
อา
นั้นการทำหนังผมยืนยันว่าการทำหนังไม่ใช่มีแค่ภายนอก
ครับ
ไม่ใช่มีภาพสวยเสียงดีตัดต่อดีไม่ใช่นี่เรื่องเล็กมากเลย
อือฮึ
ทุกวันนี้เรื่องเล็กมากเรื่องใหญ่คืออะไรคิดเป็นเปล่าคุณเข้าใจโลกไหมเข้าใจชีวิตไหม
ครับ อืม อืม แก่นของหนังคืออะไรใช่ไหมครับ?
เออคุณเข้าใจแก่นมันเปล่าหนังคืออะไรและคุณใช้ศักยภาพคุณเต็มที่หรือยังเพื่อจะไปถึงเป้าหมายอย่างชัดเจน
อืม อืม ครับ อ๋อ
ไม่ใช่จะมาออกแรงอย่างเดียวนึกออกไหม
ใช่ครับ เข้าใจครับ
<laughs> เพราะคุณไม่ใช่เป็นกรรมกร
ครับ
คุณเป็นคนทำงานความคิด
ครับ
ทำความรู้สึกต้องเป็นศิลปะศิลปินต้องเรื่องเซนซิทีฟเรื่องความเป็นมนุษย์
ครับ ครับ
นี่กันนี้ผมพูดหมดเปลือกนะ
อา
นะฮะ <laughs> โอเค
โอเค นี่ก็เป็นภาพรวมนะครับ ที่ ที่อาจารย์สืบได้สะท้อนในงานนี้นะครับ หนังเมืองแคนนะครับ ทีนี้ย้อนกลับไปที่งานของอาจารย์
ครับ
ในตอนนี้หน่อยนะครับ ว่าทำอะไรอยู่บ้างนะครับ มีหลายบทบาทหน้าที่นะฮะ อาจารย์รับผิดชอบอยู่ ตอนนี้ก็ทราบว่ากำลังซุ่มทำงานอยู่
ครับเอ่อมันมีผมด้วยความที่ผมเป็นคน multi multifunction
<chuckles> ครับผม
มัน
ทำได้หลายอย่าง
เป็นคนที่มี skill เยอะนะครับสามารถเขียนบทก็ได้กำกับก็ได้แสดงก็ได้
ครับ
acting coach ก็ได้นะครับ
ครับ
ตัดต่อก็ได้ถ่ายก็ได้
นั่นน่ะสิ ครับผมเอาเวลาไหนพักผ่อนแล้วเนี่ย
ทุกทุกอย่างในการทำหนังผมสั่งสมมานานและทำได้หมด
ครับผม
ดังนั้นอาชีพที่ผมทำตอนนี้มันก็เยอะเยอะแยะหลากหลาย
ครับ
โอเคงานในปัจจุบันที่ทำตอนนี้นอกจากการแสดงแล้วนะครับ
ครับ
ผมยังมีการแสดงอยู่ประปราย
ครับ
ไม่ถี่เหมือนสองปีที่แล้ว
อา
เมื่อสองปีแล้วเนี่ยคือมาเยอะมากมาจนแบบต้องจัดสรรเวลาหนึ่งอาทิตย์ไม่ว่างเลย <laughs> อะไรเงี้ย
ครับ ครับครับ
แต่ตอนนี้เริ่มจางๆลงไปแล้วเพราะว่ากระแสร่างทรงมันลดลงไปนะครับเราก็เฝ้ารอบทบาทที่ทรงพลังให้เราสำแดงอยู่
ครับ อ๋อ ครับ
แต่มันก็หายากเหลือเกิน
ครับ
นะฮะในวงการนี้โอเคในฐานะบทบาทนักแสดงอีกบทบาทหนึ่งที่ผมทำก็คือผมรับจ้างเขียนบทหนัง
อ๋อ
รับจ้างแก้บทหนังเพราะเรามีเราเราเป็นเรามีศิษย์มีครูนะ
ไม่ ไม่ใช่แค่เขียนหนังตัวเองใช่ไหมครับ?
ไม่ใช่เขียนหนังเองผมรับจ้างด้วย
อ๋อ รับจ้างด้วย
เออผมก็จะท้าทายตัวเองว่าบทที่คุณมาเนี่ยมันสามารถปรับให้ดีกว่านี้ได้อีกนะ
ครับ โอเค
เราช่วยกันแชร์กันให้ดีขึ้นอย่างเงี้ยก็มีงานรับจ้างแบบนี้ด้วย
ครับผม ครับ
และอีกอันหนึ่งคือผมทำหนัง ผมทำหนังเป็นผู้กำกับหนังผมก็บิวโปรเจกต์หลายขนาดมากในปีนี้หกเก้าในปีหนังผมเพียบเลย
ครับ ครับ ครับ
มีมีโปรเจกต์เพียบแต่ว่ามันก็คือความคิดฝันกับความเป็นจริงมันก็
ครับ
มันก็ไม่ค่อยไปด้วยกันเท่าไหร่นะเพราะว่าเราคิดได้เรามีโปรเจกต์เยอะแต่เราจะได้ทุนมาทำนี่มันก็ยากเหลือเกิน
ครับ
โดยเฉพาะหนังที่หนังเราเป็นเป็นหนังที่มันมีอัตลักษณ์มันมีเป็นเรื่องราวพิเศษเป็นเรื่องราวบ้านๆเป็น
ครับ
local
ครับ
มันไม่ใช่หนัง mass ตลาดหนังผีก็ยิ่งขายยากเพราะว่าเพราะว่าวงการนี้เขาก็ตามกระแสกันไป
ยิ่งขายยากใช่ไหมครับ? อืม ครับ ๆ ๆ
และผมเป็นคนไม่ตามกระแสได้ไหม
ครับ ๆ
<laughs> พอไม่ตามกระแสเรามีวิธีการของตัวเองเฉพาะด้วยมันก็เลยยิ่งยากไปอีกในการได้เงินมาแต่ว่าผมยืนยันว่าไม่ว่าใครจะให้ตังค์ผมทำหนังหรือเปล่า
ครับผม ครับ
ผมก็ทำหนังฮะ
ครับ ยังคงยืนหยัด
ผมก็ทำหนังผมก็ทำหนังได้ตลอดเวลานั้นนั้นไม่มีใครหยุดเราทำหนังได้ถ้าเราเป็นนักเล่าเรื่องจริงๆเรื่องมีเยอะแยะหมดแล้วและเครื่องอำนวยความสะดวกในการทำหนังก็เยอะมากจนกระทั่งว่าไม่จำเป็นจะต้องใช้ทุนเลยก็ได้
ยึดมั่น ฮะ ครับ อืม เอะ
นั้นถ้าเรายังติดอยู่ที่นี่
ฮะ
ถ้าเรายังติดอยู่ที่ว่าหนังต้องใช้เงินจึงทำได้เนี่ยผมว่าเราไม่ทันสมัยแล้ว
ครับ อืม เราก็ไม่สามารถที่จะขยับตัวได้เลย
ใช่เรารอตังค์อย่างเดียว
<laughs> ครับผม
รอความพร้อมรอโอกาส
ครับ
นั้นรอรอทำไม
อ่า
ในเมื่อเรื่องทุกเรื่องมันพร้อมอยู่แล้วเรามีกล้องนี้นี่เราก็ทำตั้งไหนแล้วนั้นสำคัญสุดเราอยากทำจริงๆหรือเปล่า
ครับผม อืม
เราอินกับมันไหมเราอยากเล่าจริงหรือเปล่า
ครับ
ถ้าเราอยากเล่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรมาหยุดเราได้เลย
ครับ
นึกออกปะและผมถึงจุดนี้ผมอายุห้าสิบเจ็ดแล้ว
ใช่ครับ ครับ
จะบอกว่าไม่มีอะไรหยุดผมได้
อืม
ในฐานะคนทำหนัง
ครับผม
นึกออกปะ
ฮะ
ผมเกิดโปรเจกต์ทุกวัน ผมทั้งหนังสั้นหนังยาวผมไม่อยากจะเดินอยากจะมีตังค์สักร้อยล้านหรือยี่สิบล้าน
ครับ
ผมเชื่อไหมผมจะทำหนังไม่หยุดเลย
ครับอืม
ตอนนี้ที่หยุดเพราะอะไรไม่มีตังค์นะแต่ว่าผมก็บอกว่าผมกำลังเปลี่ยนวิธีใหม่แล้ว
ครับ
ผมจะไม่รอแล้ว
อา
ผมไม่รอแล้วแปลว่าผมอยากทำหนังลุกมาทำเลย
ครับผม ครับ
ดังนั้นผมต้องออกกำลังกาย
ครับ
<laughs> ร่างกายสำคัญ
เราต้องเตรียมตัวตลอด
ต้องเตรียมตัวตลอดทั้งร่างกาย
เพื่อโอกาสจะมา
ไม่ใช่เตรียมตัวให้ตัวเองมีแรงพอที่จะลุกขึ้นมาทำหนังโดยที่ไม่มีตังค์ฮะ
อ๋อ
เข้าใจป่ะ
ครับผม
อ่า
ต้องยืนหยัดต้องเตรียมพร้อมตัวเองก่อน
แต่ขณะเดียวกัน
ครับ
ก็จะมีคนหลายคนที่เริ่มเห็นเราว่าเฮ้ยคนนี้เก่งคนนี้มีความสามารถให้โอกาสเขาดีกว่าเชื่อมั่นเขาดีกว่า
อา ครับ
บางคนก็มาโทรคุย
ครับ
ว่าจะให้ทำหนังอย่างนั้นอย่างนี้แต่ทำหนังตามโจทย์เขานะ
ครับ ครับ
เราก็เราก็เออทำหนังตามโจทย์ใช่ไหมเออท้าทายดีมาลองดูสิเราทำมันทำได้ไหม ไม่รู้ทำได้ป่ะนะต้องรับไปก่อนแต่บางทีก็พี่สืบผมช่วยพี่
ครับ ครับ
ผมแจมพี่พี่หาตังค์มาเพิ่มเห็นไหมมันมีมันมีกระบวนการแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆเพราะเรา
อาครับ
เพราะเราอยู่ตรงนี้มานาน และเรายืนระยะนานพอที่คนอื่นจะเห็น
ครับผม
เราอดทนเราอึดจริงๆเราไม่ยอมแพ้
อา
เมื่อไม่ยอมแพ้ทำต่อเนื่องคนอื่นก็เห็น
ครับ
ถึงแม้นานหน่อยนะ
ครับ
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
อะไรประมาณนี้นะครับ
อาครับผมก็คงจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจนะครับให้กับคนที่อยากจะสร้างสรรค์ผลงานอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะไม่ใช่แค่ภาพยนตร์หรอกฮะในทุกๆวงการสามารถนำเอาแนวคิดนี้ไปใช้ได้ถ้าหากว่ายังยืนหยัดอยากจะทำงานอยู่ใจรักจริงหรือเปล่าถามตัวเองดูให้แน่นอนนะครับแล้วลงมือทำเลยนะครับสักวันหนึ่งคนก็จะเห็นเองนะฮะ แล้วมันจะประสบความสำเร็จ
ถูกต้องฝากฝากคนทำหนังไหมฝากนะฝากนะโอเค
ครับผม ครับผม
จะบอกว่า เมื่อก่อน เอาจะจะบอกว่าคนทุกคนในโลกนี้
ครับ
มีสิทธิ์ฝัน
ครับ
มีสิทธิ์ฝันคุณฝันให้ไกลแต่จะไปถึงหรือไม่
ครับ
มันอีกเรื่องหนึ่ง
อา
ยุคก่อน ความฝันไม่สามารถไปถึงได้ง่ายๆเลย ใช่ไหมยากมาก
ใช่ครับ ครับ
เช่นคุณเป็นอยากเป็นนักแสดงแต่คุณอยู่ไกลปืนเที่ยงชนบทต่างจังหวัด
ครับ
อยู่บ้านนอกแล้วคุณจะฝันเป็นซุปเปอร์สตาร์เป็นดาวในวงการได้ยังไงเห็นไหมไกลเกินเอื้อมมาก
ฮะฮะ ครับผม
แต่ยุคนี้เป็นไง
ครับง่ายมาก
ยุคนี้
เปิดกว้างครับผม
ยุคนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วเราสามารถทำความเป็นจริงได้ไม่ยากถ้าคุณ
ครับ ฮะ
อึดพอ
ครับ
รักจริง
ครับ
อดทนบากบั่นมีเครื่องมือให้ช่วยเยอะแยะเต็มหมดขอให้ทุกคนรักษาความฝันไว้แล้วลุยกับมัน
ครับ ครับผมนี่แหละฮะ แง่คิดดีๆนะครับจากพี่สืบนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ
นี่คือเรื่องราวที่นำเสนอครับผ่านรายการเมืองไทยดีๆนะครับกับหนังเมืองแคนครั้งที่เก้าแล้วเราก็จะรอดูนะครับว่าก้าวต่อๆไปนะฮะครั้งที่สิบครั้งที่สิบเอ็ด ต่อๆไปเลยนะครับเราก็จะมาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับที่เรียกว่าให้คุณค่ากับสังคมนะครับโดยเฉพาะ เป็นคุณูปการต่อวงการภาพยนตร์ไทยของเรานะครับมาให้กำลังใจกันนะครับวันนี้เราสองคนนะครับพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ